สวัสดีครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ วันนี้นายแทนจะชวนทุกคนทำอาหารอีสานครับ และเมนูที่อยากกินนั่นก็คือ แกงอ่อมกระดูกหมูใบพาย กับน้ำตกคอหมูย่างแสนแซ่บครับ เมนูแกงอ่อมของภาคอีสาน มีเอกลักษณ์ที่ใส่ผักได้มากมายหลายชนิด รสชาติจะกลมกล่อม เพราะฉะนั้นเราไปทำอาหารอีสานด้วยกันนะครับ กับแกงอ่อมกระดูกหมูใบพาย และน้ำตกหมูแสนแซ่บครับไปทำด้วยกันดีกว่า วัตถุดิบในการทำแกงอ่อมกระดูกหมูอ่อนก็มีอยู่เท่านี้นะครับ เริ่มต้นที่กระดูกหมูอ่อนใบพายนะครับ วันนี้ผมใช้1กิโลครึ่งนะครับ ส่วนผักนะครับ วันนี้ผมจะใช้บักอื้อนะครับ แล้วก็ตามด้วยบวบนะครับ เป็นบวบเหลี่ยมอ่อนๆเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยกะหล่ำปลีนะครับ ใส่กะหล่ำปลีด้วยเนี่ย น้ำแกงจะหวานดีมากเลยครับ ส่วนผักหอมๆที่จะโรยนะครับ ก็มีต้นหอม ผักอีเลิศหรือว่าใบชะพู และผักหอมๆอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือผักชีลาวนะครับ ใส่ผักชีลาวไปด้วยในแกงอ่อมของเราจะหอมกลุ่นเลยครับ ทีนี้เรามาดูเครื่องแกงกันครับ เริ่มต้นที่ข่าซอยนะครับ ใช้1ช้อนโต๊ะพอนะครับ ตามด้วยตะไคร้ซอยนะครับ4ต้น ตามด้วยหอมแดงนะครับ1ถ้วย ตามด้วยความเผ็ดนะครับ วันนี้ผมใช้พริกสดและก็พริกแห้งปนกันนะครับ ความเผ็ดเพิ่มรสได้ตามต้องการเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าต้มสุกนะครับ ต้องใส่หน่อยนะครับ เพิ่มความหอม แล้วก็เพิ่มความข้นเหนียวในน้ำแกงนะครับ ด้วยข้าวเบือนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าข้าวเบือคืออะไร ก็คือข้าวเหนียวแช่น้ำเอามาโขลกให้ละเอียด หรือนำไปปั่นก็ได้ครับ เราก็จะได้ข้าวเบือแล้วครับและวันนี้ผมจะใช้อายิโนโมโตะพลัสนะครับ เพื่อปรุงรสชาติให้เข้มข้นและก็แซ่บนัว เห็นไหมครับ เขาบอกว่าเหมาะกับอาหารรสจัดทุกเมนูเลยนะ ตัวนี้ซื้อติดครัวไว้เลย ทีนี้เราไปโขลกเครื่องแกงด้วยกันครับ ทีนี้เรามาโขลกเครื่องแกงครับ เริ่มต้นที่ข่า ตามด้วยตะไคร้โขลกสองสิ่งนี้ก่อนเลยครับ เอาละละเอียดแล้วครับ ทีนี้ก็ลงพริกได้เลยครับ พริกสดพริกแห้งนะครับ ความเผ็ดตามใจชอบนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวส่วนประกอบทั้งหมดผมจะลงไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เอาละละเอียดแล้วครับ ทีนี้ก็ลงหอมแดงได้เลยครับ โขลกต่อครับ งานนี้กล้ามขึ้น <laughs> เอาละตามพอหอมแดงแล่นใบแบบนี้นะครับ แค่นี้กลิ่นหอมฟุ้งแล้วคุณ จริงๆนี่ครับ ทีนี้เราไปแกงกันได้เลยครับผมก็ทำการผัดพริกแกงได้เลยครับ เอาพริกแกงลงก่อน แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้านะครับ ทีนี้ก็ผัดพริกแกงนะครับ ผัดเครื่องแกงแบบนี้กับปลาร้านะครับ ผัดให้เครื่องแกงของเราสุกเลยนะครับ กลิ่นหอมได้ดังใจจริงๆเลย เมื่อกลิ่นหอมแล้วนะครับ ทีนี้ก็ลงได้เลยนะครับ กับกระดูกหมูอ่อนใบพายของเรานะครับ วันนี้ผมใช้หมูเนี่ยครับ1กิโลครึ่งนะครับ ผัดเลย พอผัดทุกอย่างจนเข้ากันแบบนี้นะครับ เราจะต้องเคี่ยวกระดูกหมูของเราให้สุกนุ่มก่อนนะครับ ทีนี้ก็ลงได้เลยกับน้ำล้างครกนะครับ แล้วก็เติมน้ำสักหน่อยนะครับให้ท่วมตัวหมูนะครับทีนี้ก็ถึงขั้นตอนของการเคี่ยวกระดูกหมูของเราให้สุกนุ่มนะครับปิดฝาเคี่ยวกระดูกหมูของเรานะครับเป็นเวลา30นาทีครับ เมื่อเราเคี่ยวกระดูกหมูได้เวลาแล้วครับมาดูกันแชวง โอ้โห กลิ่นหอมมากจริงๆครับคุณผู้ชม กระดูกหมูของเรานะครับนุ่มแล้วนะครับทีนี้ก็ลงผักได้เลยครับ บักอื้อฟักทองนะครับแล้วก็บวบนะครับแล้วก็ตามด้วยกะหล่ำปลี คลุกเคล้าให้เข้ากัน กลิ่นหอมจริงๆยอมรับเลยคุณจริงๆทีนี้ก็ถึงขั้นตอนของการปรุงรสแล้วนะครับเราใส่น้ำปลาร้าไปแล้วนะครับปรุงรสความเค็มอีกสักนิดนะครับด้วยน้ำปลา2ช้อนนะครับวันนี้เราจะไม่ใส่น้ำตาลนะครับเราอยากได้ความหวานจากผักนะครับผมใส่น้ำตาลลงไปเสียรสหมดจริงๆคุณและวันนี้ผมก็จะใช้อายิโนโมโตะพลัสนะครับเป็นสูตรเข้มข้นนะครับผงชูรสปกติเนี่ยเขาจะใช้ทีบางทีเป็นช้อนแบบนี้เลยนะแต่ถ้าหากเป็นอายิโนโมโตะพลัสนะครับใช้ไม่ต้องเยอะใช้แค่ครึ่งเดียวแค่นี้พอนะครับ อายิโนโมโตะพลัสเหมาะมากนะครับสำหรับคนที่เปิดร้านอาหารอีสานหรือบางคนที่เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นช่วยประหยัดต้นทุนด้วยนะครับเพราะว่าใช้นิดเดียวก็อร่อยแล้วทีนี้ก็รอผักของเราสุกนะครับปิดฝาสักหน่อยทีนี้เรามาดูผักกันครับแชวง นี่คุณกลิ่นหอมฟุ้งเอาละบักอึของเราสุกแล้วนะครับบวบสุกแล้วนะฮะแล้วก็กะหล่ำปีก็สุกแล้วเมื่อเราปรุงรสแล้วนะครับทีนี้ก็ต้องซิมเบิงจักหน่อยเด้อครับเด้อว่าจะเป็นจังได กลิ่นหอมมากจริงๆคุณ โอ้ยคุณความเผ็ดความหอมความเค็มอร่อยแซ่บนัวสะใจจริงๆครับโอ้โหคุณแกงอ่อมของผมเมื่อรสชาติได้แล้วนะครับก็ลงได้เลยกับข้าวเบือนะครับเพิ่มความข้นเหนียวนะฮะให้กับน้ำแกงนะครับ เมนูอีสานอีสานแบบนี้ต้องยอมรับว่าได้กินผักเยอะนะครับแล้วก็จบท้ายนะครับด้วยผักหอมๆนะครับต้นหอมก็เลยนะจ๊ะตามด้วยผักอีเลิศหรือใบชะพูนะครับตัวนี้ให้กลิ่นที่หอมมากจริงๆนะจ๊ะใส่หมดเลยตามด้วยพระเอกนะครับหรือว่านางเอกก็ได้ผักชีลาวจำเป็นต้องมีนะฮะแกงอ่อมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับแกงอ่อมของผมนะจ๊ะก่อนที่เราจะไปจัดจานนะครับขายของสักหน่อยอายิโนโมโตะพลัสเหมาะมากกับร้านอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับประหยัดต้นทุนไปจัดจานกันดีกว่าครับ เสร็จแล้วครับกับแกงอ่อมกระดูกหมูอ่อนนะครับรสชาติอร่อยแซ่บนัวสะใจจริงๆครับทีนี้เราไปทำน้ำตกหมูย่างแซ่บๆด้วยกันครับไป สำหรับหมูนะครับก่อนจะนำไปย่างนะครับพรมน้ำปลาสักนิดเพิ่มความหอมนะครับเวลาย่างจะหอมมากจริงๆนะฮะแล้วก็ทำให้เนื้อหมูมีรสชาติอร่อยนะครับ ไปย่างกันทีนี้ก็ทำการย่างหมูได้เลยครับ กลิ่นหอม หอมมาก ทีนี้ก็นำหมูย่างของเรามารวนนะครับ ใส่น้ำสักหน่อยรวนให้สุกเลยนะครับ เอาละหมูของเราสุกแล้วครับแล้วก็พักให้หมูเย็นตัวสักนิดนะครับเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันเอาละหมูเย็นตัวแล้วครับทีนี้ก็ปรุงรสได้เลยนะครับเริ่มต้นที่พริกป่นนะครับตามด้วยน้ำปลา1 ช้อนครึ่งตามด้วยมะนาวบีบสดปืด ปืด มะนาวลูกครึ่งตามด้วยอายิโนโมโตะพลัสแค่ครึ่งช้อนชาก็พอนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยครับ คุณกินมะนาวสดๆนี่มันหอมมาก น้ำลายแตกทีนี้ก็ต้องซิมเบิงจักหน่อยนะครับเด้อว่าจะเป็นจังใด คุณแซ่บ perfect เมื่อรสชาติแซ่บได้ดั่งใจแล้วเนี่ยตามด้วยข้าวคั่วนะครับช้อนครึ่งตามด้วยต้นหอมซอย แล้วก็โรยผักหอมๆนะครับผักชีฝรั่งนะครับแล้วก็ต้นหอมนะครับแล้วก็เพิ่มใบมะกรูดซอยสักหน่อยกลิ่นจะหอมมากจริงๆคุณแค่นี้แหละครับความแซ่บก็เสร็จแล้วนะฮะไปจัดจานกันดีกว่าครับเสร็จแล้วครับกับน้ำตกหมูย่างนะครับเป็นเมนูที่แสนแซ่บโดนใจจริงๆครับไปกินข้าวด้วยกันครับ
เสร็จแล้วค่ะแกงอ่อมกระดูกหมูอ่อนค่ะแซ่บๆเลยค่ะ
นี่กลิ่นหอมฉุย
น้ำตกหมูย่างแซ่บๆเสร็จแล้วครับ
ว้าว ใช้ได้แล้วก็มีต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนอีกหม้อหนึ่งวันนี้จัดเต็มความแซ่บทั้งหมดเลยนะครับบ้านเรามาครับเรามาแซ่บด้วยกันครับวันนี้
ค่ะกินข้าวเหนียวด้วยกันนะคะ
นี
กินข้าวเหนียวด้วยกันนะครับ
่ ใช่ลูกข้าวเหนียวอยู่แล้วใช่ไหมจ้าแม่จ๋า
หนูเอ้ย
ครับ
ไม่ใช่คนลาวนะแต่กินข้าวเหนียว
<laughs> คนไทยนี่แหละกินข้าวเหนียวเก่ง
คนไทยกินข้าวเหนียวดีนักหนาละ มากินข้าวเหนียวด้วยกันลูกเอ้ย ทุกคนทุกคนเลย
ครับผมแกงอ่อมกลิ่นหอมหอมยั่วน้ำลายตักให้คุณแม่ก่อนนะครับนี่ครับแม่จ๋า ผมเชื่อว่าทุกคนทราบแล้วนะครับว่าเมนูแซ่บๆแบบนี้ต้องมีผู้สนับสนุนแน่นอนใช่ไหมแค่เห็นโลโก้แบบนี้ใช่ไหมจ๋า
ใช่ค่ะแน่นอนแล้วก็แบบนี้
เดี๋ยวบอกกับท่านผู้ชมก่อนวันนี้จ๋าทำไมถึงมาได้
ก็วันนี้นะคะตรงกับวันหยุดพอดีค่ะแล้วก็คิดถึงคุณตาคุณยายมากก็เลยมาค่ะ
<laughs> ลุยเลยลูกแกงอ่อมแต่ของตาอันนี้นะ คนแซ่บ
ตา แซ่บ
รสชาติผ่านไหมจ๊ะแม่จ๋า
ผ่านจ้าผ่าน
กลิ่นหอมดีเนาะ
หอมดี
เผ็ดเกินไปไหมครับ
ไม่เผ็ดเกิน
จ้าจ๋าแล้วลูกชิมแล้วเป็นไงบ้าง
อร่อยที่สุดค่ะ
พูดจังสั้นเอาละกินกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอขายของก่อนนะครับแม่
<laughs>
จ้าจ้า
ขายของอีกแล้ว
ผมเชื่อว่าทุกคนทราบแล้วนะครับว่าเมนูแซ่บๆแบบนี้มีผู้สนับสนุนใจดีนั่นก็คืออายิโนโมโตะพลัสนะครับและทีนี้ก่อนที่พวกเราจะโม้กันยาวนะเพราะมันแซ่บมากเนี่ยแต่แทนต้องขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอายิโนโมโตะพลัสนะครับที่ผมใช้เนี่ยก็คือมันเหมาะมากกับทุกครัวเรือนนะครับและก็เหมาะมากกับการทำร้านอาหารไม่ว่าจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอย่างร้านอาหารอีสานนะครับใช้ตัวนี้นะครับประหยัดดีลดต้นทุน
นมโมโตเนี่ยก็กินดี เช่นว่าน้ำพริกน้ำมันเค็มเกินนะใส่นมโมโตเหยาะไปหน่อยเดียว
ครับ ครับ
กลมกล่อม
ใช่ไม่ต้องใส่เยอะนะฮะ
ใช้ได้
ตาคะขอดูหน่อยค่ะ ตาคะที่ว่าหนูไปกินลาบร้านแม่เพื่อนนะคะเขาก็ใช้ตัวนี้เลยค่ะอายิโนโมโตะค่ะ
ว่าไงลูก ตาว่าเหมาะกับร้านอาหารอีสานนะใส่นิดเดียวก็อร่อยเลยจริง
ตักนิดเดียวเนี่ยอร่อย
อายิโนโมโตะพาร์ทอะค่ะที่บ้านพ่อหนูก็ใช้ค่ะ
พ่อหนูทำกับข้าวเก่งนี่
กับแก
โดยเฉพาะกับ้แก้ม
ม
<laughs> สายเดียวกัน <laughs> แหมแอบเนียนใช่นะ แซ่บบ่
แซ่บครับ
อย่างที่บอกนะครับทุกคนครับนี่ก็คืออายิโนโมโตะพลัสซึ่งเป็นสูตรเข้มข้นเวลาจะใช้เนี่ยใช้ไม่ต้องเยอะนะครับลดลงครึ่งหนึ่งจากผงชูรสปกติผมว่าเป็นสูตรเข้มข้นไงคุณใส่นิดหน่อยก็อร่อยแล้วนี่จ๋าซุปหน่อไม้ตัวนี้ก็ใส่ไปหน่อยอร่อยวุฒิชัย
ครับ
ตัวนี้ก็เหมาะมากใส่ไปนิดนึงและตอนนี้นายแทนก็มีเรื่องประชาสัมพันธ์นะครับว่าอายิโนโมโตะเนี่ยเขามีเพจของเขาเนี่ยชื่อว่าอายิโนโมโตะผู้ช่วยร้านอร่อยส่วนไลน์นะครับจะเป็นไลน์แอดนะครับเดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ให้ทั้ง2อย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางไลน์แล้วก็ทางเพจ Facebook ครับอยากให้ทุกคนเข้าไปร่วมด้วยจริงๆนะผมก็อยู่ในนั้น สิ่งที่เรามีติดครัวไว้ก็คือตัวนี้เนาะ
นั่นแหละเหยาะไปน้อยนิดเดียวเหยาะน้ำพริกก็นิดเดียวเนี่ยพอ
เห็นไหมฮะแม่ผมขายเก่ง <laughs> ก็เรากินจริงๆอ่ะแล้วก็เลยรีวิวให้ไงถ้าเราเกิดเราไม่ได้กินเราก็ไม่ต้องรีวิวให้เขาใช่ไหม
ก็กินจริงๆก็พูดจริงๆ
รู้เปล่ามีหลายคนเลยที่ถามหาและคิดถึงธีรพัฒน์ด้วยธีรพัฒน์ทำอะไรอยู่ตอนนี้
พี่ทีก็เริ่มทำงานแล้วค่ะ
วันนี้คงไม่มีใครเกลียดเรามั้งเราเรียกแม่จ๋าแม่ให้หนูกี่คะแนนครับวันนี้
ให้เต็ม10เลย
ขอบคุณครับ จ้าจ๋าแกงออกเป็นไงบ้างรสชาติ
อร่อยค่ะถ้าเต็ม10นะคะหนูให้11ค่ะเพราะว่าอร่อยเกิน
จ้าจ๋าเนี่ยเขาชอบอาหารรสชาติแซ่บๆนะฮะ
หนูชอบของแซ่บอยู่แล้วค่ะตา
เอาละครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เมนูหน้ากับพวกเรานะครับดูสิคุณ ซุปหน่อไม้เนี่ยก็แซ่บแซ่บ
อาหารวันนี้แซ่บๆทั้งนั้น
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ
แซ่บปะล่ะ
แซ่บหลายหลายครับ
<laughs> นะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คราวหน้านะลูกนะ
ครับอันนี้แซ่บโดนใจแม่ไหมจ๊ะ
โดนใจ
กินข้าวเหนียวเยอะมากวันนี้โอ้โหชื่นใจจัง ขอย้ำนะครับอย่าลืมเข้าไปติดตามเพจแล้วก็เข้าไปแอดไลน์กันนะครับ ผมก็อยู่ในนั้น